สวัสดีครับ วันนี้พบกับมาสเตอร์จักรินทร์ภูวนาเลขนะครับ หรือเรียกกันสั้นว่ามาสเตอร์โจนะครับ วันนี้มาสเตอร์จะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ พร้อมเรียนหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะครับ ภาษาอังกฤษคือ rational indices ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องนี้นะครับ เราจะต้องเรียนทั้งสองเรื่องมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม แล้วก็รากที่ n ของจำนวนจริง อ่ะ เรามาดูกันเลยว่า เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะ คือ เลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังที่อยู่ในรูป a ส่วน b โดยที่ a และ b เป็นจำนวนเต็ม และ b ไม่เท่ากับศูนย์ นะครับ ทำไม b ถึงไม่เท่ากับศูนย์ เพราะว่าถ้า b เป็นศูนย์จะเกิดอะไรขึ้นครับ อะไรก็ตามที่ส่วนด้วยศูนย์จะหาค่าไม่ได้นั่นเอง อ่า บทนิยามนะครับ ถ้า a เป็นจำนวนจริง n เป็นจำนวนเต็มที่มากกว่าหนึ่ง และ a มีรากที่ n แล้ว a กำลังหนึ่งส่วน n เท่ากับรากที่ n ของ a หมายความว่าไง เราไปดูโจทย์กันดีกว่า มาแล้วครับ โจทย์ข้อหนึ่งนะครับ สี่สิบเก้า ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง นะครับ เราจะต้องทำการเปลี่ยนรูปให้เหมือนกับ นิยามนะครับ ที่เขาบอกไว้นะครับ เปลี่ยนยังไงนะครับ อย่างข้อนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น รากที่สองของ สี่สิบเก้า นั่นเองนะครับ อ่า เรามาดูวิธีทำกันดีกว่า รากที่สองของ สี่สิบเก้า เห็นไหมครับ แต่ว่ารากที่สองเนี่ยนะครับ เขาจะไม่นิยมเขียนเลขสองไว้แบบนี้นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า คือเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเวลาเราเขียนรากเนี่ยมันคือรากที่สองอยู่เสมอนะครับ เนาะ แล้วเวลาเขาจะเขียนเนี่ยส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะเขียนเป็นรากที่สาม อ่า รากที่สี่นะครับ ตั้งแต่สามขึ้นไปจะเขียนนะครับ อ่า แต่รากที่สองจะไม่เขียน แต่เราต้องรู้อยู่แล้วเนาะ นะครับ ทีนี้รากที่สองของ สี่สิบเก้า คืออะไร ก็คืออะไรก็ตามที่คูณกันสองตัวนะครับ ได้ สี่สิบเก้า มันก็คือ เจ็ด นั่นเองนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มนะครับ ไม่ยากไม่ยากเนาะ แค่เปลี่ยนรูปเท่านั้นเองนะครับ เปลี่ยนเป็นรูปของเลขยกกำลังเนาะ ที่เป็นจำนวนตรรกยะ อ่ะ ข้อสองมาดูกัน หกสิบสี่ นะครับ แต่กำลังติดลบนะครับ กำลังติดลบหนึ่งส่วนสาม หมายความว่าไงนะครับ ไม่ยาก เราก็แค่ย้ายนะครับ ย้ายเจ้า หกสิบสี่ เนี่ยลงไปข้างล่างก่อน อ่า มาดูวิธีทำกัน เห็นไหม นี่ ย้ายให้ไปอยู่ข้างล่าง เพื่อให้เป็นทำไม ให้มันดูง่าย เราจะไม่คิดแบบลบนะครับ อ่า เราจะไม่ลบกับใครนะครับ เราจะต้องเอาไว้ข้างล่างให้มันเป็นบวกนะครับ อ่า เราต้องพร้อมบวกเนาะ อ่ะ ทีนี้ หนึ่ง ส่วนอะไรนะครับ รากที่อะไร รากที่สามนะครับ อะไรคูณกันสามตัว คูณกันแล้วได้หกสิบสี่อ่านะครับคืออะไรนะครับลองคิดสิอ่านักเรียนลองคิดสิครับ เลขอะไรที่คูณกันสามตัวแล้วได้หกสิบสี่ อ่านะครับหนึ่งส่วนสี่นั่นเองอ่านะครับเป็นหนึ่งส่วนสี่เนาะนะครับก็คือเลขสี่คูณกันสามตัวได้ หกสิบสี่เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งส่วนสี่นั่นเองเพราะเราย้ายลงมาข้างล่างแล้วนะครับเนาะตามนี้เลยนะครับอ่า ไปต่อไปกันดีกว่า อ่าจากบทนิยามนะครับ ถ้า a เป็นจำนวนจริง m นะครับ n เป็นจำนวนเต็มนะครับที่ n มากกว่าหนึ่งและ m ส่วน n เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับและ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n เป็นจำนวนจริงจะได้ว่า
a ยกกำลัง m ส่วน n เท่ากับ a ยกกำลังหนึ่งส่วน n ทั้งหมดยกกำลัง m นะครับดึง m ออกมาได้เลย เท่ากับรากที่ n ของ a นะทั้งหมดยกกำลัง m
อ่าทีนี้ตัวต่อไปคืออะไรนะครับ a กำลัง m ส่วน n นะครับเท่ากับ a กำลัง m แล้วยกกำลังด้วยหนึ่งส่วน n นะครับเท่ากับรากที่ n ของ a กำลัง m อ้าวทีนี้ความแตกต่างมันเกิดขึ้นแล้วนะครับอันนี้เราจะต้องเอา a เนี่ยยกกำลังก่อนนะครับถึงค่อยถอดรากส่วนข้างบนเนี่ยนะครับเราจะทำไมถอดรากก่อนแล้วค่อยยกกำลัง m นะครับอ่านะครับเป็นนิยามสองตัวนี้ขึ้นมาแล้วมันคืออะไรเราไปดูโจทย์กันดีกว่านะครับคณิตศาสตร์ต้องทำโจทย์นะครับถึงจะเก่งเนาะ เอ้า เห็นไหมครับอืมตัวอย่างมาแล้วให้หาค่าของเลขยกกำลังต่อไปนี้ หนึ่ง หกร้อยยี่สิบห้ายกกำลังสามส่วนสี่อุ้ย เลขมายากจังเลยคืออะไรครับเราลองเปลี่ยนรูปสิให้เหมือนกับ บทนิยามข้างบนอันดับแรกอ่าเรามาดูวิธีทำกันปึ๊บ เห็นไหมครับเราเปลี่ยนอะไรเอ่ยเราเปลี่ยนในรูปของตัวข้างบนครับก็คือ a ยกกำลัง m ส่วน n นะครับเปลี่ยนในรูปของข้างบนตัวนี้นะครับเปลี่ยนเป็นอะไรเอ่ย ก็นะครับ n ก็ยังคงอยู่ที่เดิมแต่เราดึง m ออกไปข้างนอกนะครับจะกลายเป็นหกร้อยยี่สิบห้านะครับยกกำลังหนึ่งส่วนสี่นะครับแล้วก็วงเล็บอ่าแล้วก็ยกกำลังสามอีกทีนึงนะครับหมายความว่ายังไงหมายความว่ายังไงนะครับเจ้าหกร้อยยี่สิบห้ายกกำลังหนึ่งส่วนสี่เนี่ยมันก็คืออะไรนะครับมันก็คือรากที่สี่ใช่ไหมครับรากที่สี่ของหกร้อยยี่สิบห้าเนาะแต่มันจะต้องยกกำลังสามทั้งหมดแบบนี้นะครับเราไปดูซิถูกไหม ห้าเห็นไหมนะครับ รากที่สี่ของหกร้อยยี่สิบห้าแล้วทั้งหมดยกกำลังสามแล้วอะไรล่ะที่มันคูณกันสี่ตัวแล้วได้หกร้อยยี่สิบห้าอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับคิดสิครับนักเรียน อ่านะครับเลขอะไรเอ่ยเลขห้าหรือเปล่านะนะครับอ่าเลขห้านั่นเองนะครับห้ากำลังสี่เนาะเพราะลงท้ายด้วยห้าเนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับมีแค่ห้านี่แหละที่จะเป็นความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้าร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณห้า หกร้อยยี่สิบห้านั่นเอง นะครับเราก็ถอดออกให้หมดนะแสดงว่าข้างในเหลืออะไรเอ่ยเหลือแค่ห้าแล้ว นะครับแล้วเราก็เอากำลังสามมาคิดทีหลังเออทีนี้ไม่มีอะไรยากเลยมันก็จะเหลือห้าคูณกันสามตัวตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับห้าคูณห้าคูณห้า อ่ามีใครไม่ทันไหมครับเนาะอ่าเราจะไปกันต่อนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับข้อสอง อ่าลบสองร้อยสี่สิบสามนะครับยกกำลังด้วยสองส่วนห้าทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับที่มาสเตอร์ได้สอนไป นะครับเนาะเราก็ดึงอะไรออกไปก่อน อ่าลองทำซิเราลองทำซิเราดึงอะไรออกไปก่อนครับ ดึงเลขสองออกไปนะครับแล้วให้เหลือหนึ่งส่วนห้า ห้าเรามาดูซิถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่านี่นะครับเราดึงสองออกไปแล้วให้เหลืออะไรเอ่ยเหลือหนึ่งส่วนห้านะครับและไปยกกำลังสองข้างนอกไม่ไม่ยากเนาะนะครับอันนี้เป็นกรณีที่หนึ่งอีกแล้วนะครับอ่าเราดูก่อนนะครับกรณีที่หนึ่งเนาะ ปั๊บนะครับ เป็นไงเราก็ดูซิว่าเฮ้ยรากที่ห้าของลบสองร้อยสี่สิบสามเนี่ยคืออะไร นะครับอะไรที่มันคูณกันห้าตัว แล้วมันได้ลบสองร้อยสี่สิบสามเอ๊ะต้องเป็นลบหรือเปล่านะครับจากเรื่องที่เราเรียนก่อนหน้านี้เนาะต้องเป็นลบแน่ๆเลยนะครับยกกำลังคี่นะครับ นะครับต้องเป็นลบหรือเปล่านะเรามาดูกันอะไรคูณกันห้าตัวคิดสิครับ สามหรือเปล่านะ ติ๊กตอกติ๊กตอกครับลองนักเรียนลองคิดดูครับ สาม สาม เก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามเท่าไหร่ คิดต่อไปเรื่อยๆแปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด สามอ่ามาแล้ว สามแน่นอนนะแต่เป็นลบสามนะครับ ลบสามกำลังห้า นะครับเพราะฉะนั้นรากที่ห้าของสองร้อยสี่สิบสามก็คือลบสามนั่นเองนะครับแล้วเราก็จับลบสามกำลังสองอ้าวแต่คำตอบทำไมเอ่ยกลายเป็นบวกซะงั้นนะครับพอลบสาม นะครับคูณกับลบสามทำไมต้องได้เป็นบวกนะครับลบคูณลบเป็นบวกก็จะเป็นเก้า นะครับเห็นไหมครับนักเรียนมันไม่ได้ยากเลยนะครับมันจะเหมือนกับเรื่องแรกๆที่เราเรียนมานะครับเพียงแค่เขาเปลี่ยนจากรูปแบบของรากที่ n นะครับกลายเป็นเลขยกกำลังที่เป็นจำนวนตรรกยะนั่นเองนะครับอ้าวไปกันต่อเลยนะครับ การแก้สมการเลขยกกำลังนะครับสามารถทำได้โดยเปลี่ยนฐานของเลขยกกำลังให้เท่ากันนะครับนั่นคือถ้า a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง n แล้วเนี่ยนะครับ x ก็จะเท่ากับ n ทันทีอ่านะครับถ้าฐานเท่ากันเราสามารถนำเลขยกกำลังนะครับมาทำอะไรกันมาเท่ากับกันได้เลยนั่นเองนะครับหรือมาบวกถ้าคูณกันมาหารถ้าลบมาถ้าหารก็เอามาลบกันนะครับเนาะเหมือนจากที่เราเรียนมาในบทแรกนะครับ อ่ะ ตัวอย่างนะครับเรามาดูตัวอย่างจะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับให้หาค่า x จากสมการต่อไปนี้นะครับโจทย์คือ สามกำลัง x เท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ไม่ต้องตกใจไปครับไม่ยากไม่ยากเราก็มาดูซิว่าเห็นไหมครับว่าเขาให้ฐานเป็นสามมานะครับฐานเป็นสามมาแล้ว เรารู้แน่ๆว่าเฮ้ยมันต้องทำให้ฐานเท่ากันแน่ๆถ้าโจทย์มาแบบนี้นะครับเราไม่งั้นเราจะหาค่า x ไม่ได้เนาะเพราะฉะนั้นเราต้องคิดซิว่าสามยกกำลังอะไรได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้านะนักเรียนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับเพราะว่าสามกำลังห้าเนี่ยจากข้อที่แล้วทำไม นะครับข้อที่แล้วทำไม ได้เท่าไหร่นะครับอ่าเราดูข้อที่แล้วที่เราได้เท่าไหร่นี่ นะครับสองร้อยสี่สิบสามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นสามอะไรเอ่ยสามกำลัง หกนะครับ แน่นอนอะสามกำลังหกไม่เชื่อลองตั้งดูก็ได้ครับ นี่เห็นไหมครับสามกำลัง x เท่ากับสามกำลังหกนะครับเพราะฉะนั้นจากทฤษฎีข้างบนแล้วนะครับจากกรอบสีฟ้าๆข้างบนเนี่ยเราทำไมครับจับ x เท่ากับอะไรได้เลยเท่ากับ n เพราะฉะนั้นข้อนี้จะเป็น x เท่ากับหกนั่นเองนะครับเสร็จแล้วนะครับ ข้อนี้เป็นไงไม่ยากเลยนะครับจากที่เราไม่เราไม่รู้เนี่ยครับมันก็คือยากพอเรารู้มันก็จะง่ายนะครับเนาะสู้ๆครับนักเรียนอ้าวทำต่อไปนะครับ ข้อสองนะครับห้ากำลัง x อ้าวเท่ากับหนึ่งส่วนหกร้อยยี่สิบห้า อุ้ยนะครับมาเป็นรูปเศษส่วนทำยังไงล่ะทีนี้นะครับงงกันละทีนี้นะครับไม่ต้องงงครับนักเรียนดูไปพร้อมๆมาสเตอร์เนี่ยแหละครับนะจะได้เข้าใจนะครับอ่าเรามาดูวิธีทำกันดีกว่า นะแบบนี้เราเจอแบบนี้ทำยังไง มันอยู่ในรูปเศษส่วนใช่ไหมเราก็จับมันย้ายขึ้นมาเลยนะครับนี่ นะนี่เราต้องทำให้เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวใจเย็นๆนะอย่าเพิ่งย้ายนะครับมาสเตอร์จะรีบนะฮะจะรีบย้ายทำไปไหนนะครับอ๋อเราดูก่อนนะครับหกร้อยยี่สิบห้าเนี่ยมันเกิดจากห้าคูณกันทำไมสี่ตัวนั่นเองนะครับก็เปลี่ยนรูปจากหกร้อยยี่สิบห้าให้เป็นห้าซะก่อน ก็คือห้ากำลังสี่นะครับแต่ยังเป็นเศษส่วนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นไปไงต่อครับอ่าเราย้ายขึ้นมา เราต้องจำเสมอนะครับพอเราย้ายขึ้นมาเนี่ยเลขยกกำลังต้องเปลี่ยนนะครับจากบวกก็จะกลายเป็นลบจากลบก็จะกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับสี่เป็นบวกอยู่ย้ายขึ้นมาก็จะเป็นลบ สี่นะครับเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นห้ากำลังลบสี่โอ้ง่ายเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอบ x เท่ากับ เท่ากับ ลบสี่นั่นเองนะครับไปต่อกันข้อสามเลยนะครับอ่ามาดูโจทย์กันนะครับเก้าส่วนสิบหกนะครับทั้งหมดยกกำลัง สองเอ็กซ์ นะครับเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า หารด้วย สี่พันเก้าสิบหก โอ้แค่เห็นแค่เห็นตัวเลขก็ไม่ไหวแล้วนะครับบางคนถึงกับปิดไปแล้วนะครับอ่าใจเย็นๆก่อนนะครับเรามาดูวิธีทำกันก่อนนะครับว่าทำยังไง นะครับถ้าเราดูพจน์ฝั่งซ้ายก่อนนะครับเก้ากับสิบหกนะครับ มันทำยังไงได้บ้างนะครับเก้าเนี่ยมันสามารถแตกเป็นอะไรเรารู้กันอยู่แล้วสามคูณสามถูกไหมครับและสิบหกเนี่ยคือสี่คูณสี่อ่าแน่นอนนะครับว่า ต่ำสุดแล้วเนี่ยที่มันจะทำได้ก็คือการถอดรากของมันก็คือเป็นไงเป็นสามคูณกับสามเพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นอะไรสามส่วนสี่อ่าเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเขียนแบบไหนนะครับ อ่าวิธีทำนะครับ จาก โจทย์นะครับก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้อ่าสามส่วนสี่นะครับเราเปลี่ยนรูปนะครับจากเก้าส่วนสิบหกเป็นสามส่วนสี่ยกกำลังสองนะครับให้เราติดรูปนี้ไว้ก่อนนะครับอ่าเราเปลี่ยนละเราเปลี่ยนได้ตามนี้นะครับทีนี้ฝั่งขวาเนี่ยนะครับมันก็จะต้องทำไม ฐานก็จะต้องเหมือนกันนะครับให้เราสมมุตินะครับแล้ว assume เลยนะครับว่ามันจะต้องเป็นสามส่วนสี่แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ดูซิว่าเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับ
อ้าวนะครับบังเอิญเหลือบไปเห็นข้อหนึ่งมันคือสามยกกำลังหกนั่นเองนะครับแสดงว่าเรารู้แล้วครับว่ามันคือสามยกกำลังหก
แต่ในกรณีที่เราไม่มีข้อหนึ่งให้ดูเนี่ยเราก็ไล่ดูเลยนะครับว่า อะไรนะครับที่มันยกกำลังคูณกันแล้วได้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าบ้างนะครับเราก็หาดูนะครับอ่าแม่สามแม่สี่หรืออะไรลองไล่ดูนะครับอ่าว่าได้หรือไม่ได้นะครับนะส่วน สี่พันเก้าสิบหก เนี่ยนะครับ เนาะมันก็จะต้องถ้าเราได้ตัวหนึ่งแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยเราได้สามเนี่ยข้างล่างก็จะต้องเป็นกำลังหกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็จะหาเลยว่าอะไรกำลังหกนะครับหรืออะไรคูณกันหกตัวเนี่ยนะครับจะได้เท่ากับ สี่พันเก้าสิบหก อ่าแน่นอนละไม่เกินห้าแน่ๆนะครับเนาะเราต้องไล่เพราะถ้าเกินห้าไปเนี่ยแค่ห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ห้า ร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าคูณห้า หกร้อยยี่สิบห้านะครับแล้วหกร้อยยี่สิบห้าคูณกับห้าอีกนะครับมันก็จะทำไม น่าจะเกินนะครับแล้วมันลงท้ายด้วยห้าไม่ใช่แน่นอนนะครับลองดูสามกับสี่นะครับเพราะฉะนั้นพอเราทำฐานเท่ากันปุ๊บ เนาะมันก็จะได้นะครับสามส่วนสี่ยกกำลังหกนะครับส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นสามส่วนสี่ยกกำลังสองแล้ว ยกกำลังด้วย สองเอ็กซ์ อีกทีหนึ่งนะครับแล้วพจน์นี้ทำยังไงนะครับก็จับคูณกันได้เลยนะครับก็จะกลายเป็นสามส่วนสี่ยกกำลัง สี่เอ็กซ์ นะครับเท่ากับสามส่วนสี่ยกกำลังหกอ่ะก็จะเข้าตามทฤษฎีของของเราและข้างบนเห็นไหมครับที่ a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง n เพราะฉะนั้น x จะเท่ากับ n นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเป็น สี่เอ็กซ์ เท่ากับหกหรืออะไรครับเราก็ย้ายหาค่า x เป็นสามส่วนสอง สามส่วนสองมาจากไหนนะครับก็คือเกิดจาก x นะครับอ่าเท่ากับหกส่วนสี่เราย้ายสี่ไปหารนะครับแล้วเขาทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเอาสองหารข้างบนเป็นสาม สองหารข้างล่างเป็นสองนะครับสามส่วนสองหรืออาจจะตอบเป็นทศนิยมก็ได้นะครับ หนึ่งจุดห้า อ่านะครับเนาะในเรื่องของเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนตรรกยะนะครับก็มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวฝากนักเรียนนะครับให้ไปทำแบบฝึกหัดต่อเนาะในหนังสือนะครับแล้วก็อย่าลืมทำโจทย์เยอะๆนะครับจะเป็นการฝึกของตัวเราเองด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ครับ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับอย่าลืมหมั่นฝึกทบทวนบ่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ